ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ timer นะครับ timer ที่แสดงผลด้วยเสียงนะครับ แล้วก็มีรีเลย์นะครับ ในที่นี้จะต่อไว้แค่ช่องเดียวนะครับ ก็คือตัวอุปกรณ์จะทำงานเพียงช่องเดียวนะครับ ก็คือรีเลย์ตัวเดียวนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น ตัวดูโมดูลภาคจ่ายไฟนะครับ <coughs> ตัวนี้เราเอาไฟบ้านเรานะครับ 220 โวลต์เข้าตรงขาคู่นี้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยง 5 โวลต์แล้วนะครับ ไปเลี้ยงบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมดูลนะครับ ISD1820 นะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้ ใช้เล่นเสียงที่เราบันทึกไว้นะครับ เวลาบันทึกเสียงนะครับกดปุ่มสีแดงค้างนะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้น และกด และทำการเล่นเสียง แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันบันทึกได้แค่เสียงเดียวนะครับ และเล่นได้เสียงเดียวนะครับ ถ้าจะใช้มันโมดูลที่บันทึกได้หลาย ๆ เสียงต้องเป็นรุ่นที่ใส่ SD card นะครับ วิธีบันทึกเสียงก็ปุ่มสีแดงค้างไว้บันทึกไว้ไม่เกิน3วิจริงๆมันได้10วิแต่ในโปรแกรมจะตั้งไว้แค่3วินะครับ และวิธีเล่นเสียงกดปุ่มตรงกลางนะครับ หรือในที่นี้ต่อขา control ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถัดไปนะครับ เป็นโมดูลรีเลย์นะครับโมดูลรีเลย์ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่าสามารถ set active high หรือ low ได้ active high หรือ low คืออะไรก็คือจะสร้าง0ทำงานหรือสร้าง1ทำงานก็ได้นะครับ สลับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโมดูลรีเลย์ต่อไฟบวกลบไว้เรียบร้อยนะครับทำงานแค่ช่องเดียวนะครับ ก็คือรีเลย์ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นโมดูลนะครับ DS1307 นะครับ เป็นโมดูลนาฬิกานะครับ เป็น real time clock นะครับ เป็นเวลานะครับ เวลาปัจจุบันนะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้จะมีการขาใช้งานคือ I2C ก็คือขา SDA และ SCL ซึ่ง I2C ของ Arduino นะครับ จะอยู่ที่ขา A4 และ A5 นะครับ A4 และ A5 จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็คือขา Analog นั่นแหละครับ Analog ตรงนี้สามารถใช้เป็นดิจิตอลได้คือ A0 ถึง A5 หรือฝั่งนี้นะครับ ซึ่งขาทั้งหมดมันจะไปใช้ที่จอหมดแล้วนะครับ ขาจะไม่ใช้กับจอหมดแล้ว ขาที่เหลือให้ใช้งานก็คือจะเหลือแค่ขาที่ต่อตรงนี้นะครับ Arduino มันมีข้อเสียก็คือตรงที่ว่า ตัวมันเองนะครับ ไม่มีขาเหลือให้ใช้งาน ยกตัวอย่างนะครับ กรณีนี้ชุดนี้ใช้ไฟ 3.3 โวลต์ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีขา 3.3 โวลต์อยู่ ซึ่งถ้าเรายกจอออกนะครับ เราจะเห็นขาที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งมันจะเขียนระบุไว้เรียบร้อยว่าขาไหนคือขาอะไรนะครับ เช่นขาพวกนี้มันจะไปต่อขาต่างๆนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ ทีนี้พอเรามาเลือกใช้ขาว่าจะใช้ขาอะไรเราก็เลือกก็ต่อเข้าไปนะครับ ในที่นี้มันต่อพ่วงมาให้เรียบร้อยแล้วตัวบอร์ดจอเนี่ยนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็มาดูต่อนะครับ เมื่อทั้งหมดพร้อมแล้วเราเลือกขาใช้งานถูกแล้ว อย่างอันนี้เราเลือกขาใช้ A1 นะครับ เลือกใช้ขา A1 ตัวนี้เป็นแรงจ่ายไฟ ตัวนี้นะครับ เลือกใช้ขา A2 นะครับ หน้าจอตัวนาฬิกาใช้ I2C ซึ่งเป็นขาเฉพาะนะครับ อยู่ที่ขา A4 และ A5 A4 คือ SDA A5 คือ SCL นะครับสองขานี้นะครับ เป็นบัส I2C ซึ่งสองขานี้ เฉพาะนะครับ ก็คือต้องต่อขานี้เท่านั้น ส่วนพวกนี้นะครับ จะไปต่อขาไหนก็ได้ และเซตในโปรแกรมเป็นขาอื่นๆนะครับ ข้อเสีย Arduino ก็อย่างนี้แหละครับ คือขาไฟมันน้อย เราต้องจ้ำออกมานะครับ แบบนี้ ไฟบวกไฟลบ แล้วก็มาพ่วงเป็นไฟบวกไฟลบนะครับ ไฟบวก5โวลต์นะครับ5โวลต์สีแดงนะครับ กาวก็คือสีดำนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ Arduino มันใช้ลำบากนะครับ แล้วมันต่อสายยาก กรณีเราจองข้อแบบนี้ นอกจากบัตรกีตรงรูนี้ก็คือบัตรกีทางใต้นะครับ เพราะมันไม่สามารถจะไปจิ้มแล้วนะได้แล้วนะครับ อันนี้คือข้อเสียของ Arduino นะครับ นะครับ ก็มีอุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับ หลักๆนะครับ ก็จะเป็นตัวโมดูลเล่นเสียงนะครับ ตัวแรงจ่ายไฟนะครับ เอาไฟ 220 ก็ใช้งานได้เลย ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่คู่นี้นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นหน้าจอตัวรีเลย์นะครับ รีเลย์ทำงานแค่ช่องเดียวนะครับ ก็จะทำงานเหมือนสวิตช์นะครับตัดต่อไฟตามที่เราใส่เข้าไปนะครับรีเลย์พอรีเลย์ทำงานปุ๊บมันก็เหมือนสวิตช์เชื่อมกันเปาะนะครับ เชื่อมกันก็ ลองศึกษารีเลย์ดูนะครับ มี3ขา common คือขากลาง พอมันทำงาน common จะไปเชื่อมกับ NO พอมันหยุดทำงาน common จะไปเชื่อมกับ NC แบบนี้นะครับ เราสามารถเอาไฟเอาไปตัดต่อปั๊มน้ำตัดต่ออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นไฟฟ้านะครับ ถ้าไฟมันกระแสเยอะเราก็ต้องไปขยายนะครับตัวบอร์ดหน้าจอก็จะใช้ขาที่มัน พ่วงไปกับ Arduino แล้วพอมาคร่อมกันนะครับ เรียกว่า Shield ตัวนี้นะครับ Arduino Keypad Shield นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น timer นะครับ timer จะคุมการทำงาน 1 ช่องก็คือรีเลย์1ตัวนะครับรีเลย์1ตัวเท่านั้นนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ มันก็จะตั้งรีเลย์ทำงานพร้อมกับเล่นเสียงที่เราอัดไว้นะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับ วิธีบันทึกเสียงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมจะลองบันทึกนะครับ ทดสอบนะครับ แบบนี้นะครับพอกดแล้วจะมีสีแดงแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ทดสอบจากนั้นลองกด play ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ดูนะครับ ให้ลำโพงมันวางเอียงๆนิดนึงมันจะได้มีเสียงนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้โปรแกรมทำงานอย่างไรนะครับ โปรแกรมจะมีการบันทึกค่าต่างๆไว้ใน EEPROM แล้วนะครับ ไม่ว่าจะรีเซ็ตหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะไม่คืนค่าเดิมนะครับ อันนี้ไฟจาก USB นะครับ มันไม่ค่อยพอนะครับ ตัวนี้จะมีนาฬิกา backup นะครับ ก็คือเวลาจะไม่หายไปนะครับ เวลาจะคงเดิมตลอดนะครับ เวลาจะเดินตลอดนั่นเองนะครับกรณีไม่จ่ายไฟ อันนี้กรณีเราเสียบเครื่องใหม่ๆนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ Time Play Sound นะครับ System Boot นะครับ ก็จะมีหน้าเวลาหน้าเดียวเลย กดบนนะครับ ปิดไฟหน้าจอนะครับ แต่เวลายังเดินอยู่นะครับ ยังมีเวลามีตัวเลขขึ้นแค่ปิดไฟเฉยๆนะครับ กดล่างแสดงผลนะครับ ก็จะมีปุ่มอะไรบ้าง มีปุ่ม select ปุ่มซ้าย ปุ่มบน ปุ่มล่าง ปุ่มขวานะครับ ทีนี้วิธีใช้งานนะครับ กดปุ่ม select มันจะเข้าเมนูนะครับ เมนูมีกี่เมนู มีทั้งหมด 4 เมนูนะครับ เมนูกดเมนูขึ้นบนหรือล่างนะครับ เมนูที่1เซตเวลานะครับ ก็คือตั้งเวลานะครับ เมนูที่ 2 ตั้งเวลาจริง ก็คือเวลาที่เดินเมื่อกี้นะครับ เมนูที่3เซต LCD นะครับ ก็คือเวลาในการดับจอนะครับ แบบเมื่อกี้นี้ที่เราปิดหน้าจอให้ดู อย่างที่อัพคลิปในช่วงตอนต้นๆนะครับ สังเกตว่าจอมันจะดับไปนะครับ เพื่อดับไฟมันนั่นเอง เมนูที่ 5 คือออกนะครับ แบบนี้นะครับ จะเข้าเมนูกดขวานะครับ มันจะเข้าไปเมนูนะครับ เมนูที่ 1 คือเซตเวลาเปิดและปิดนะครับ ที่ 1 คือเวลาช่วงที่ 1 ที่ 2 คือเวลาช่วงที่ 2 นะครับ มี 2 ช่วงเวลา ที่ 1 คือทำงานยกตัวอย่างนะครับทำงานตอน 3:35 ปิดตอน 3:36 นะครับ ที่ 2 ไม่ได้ตั้งไว้ ถ้าไม่ได้ตั้งไว้ให้ตั้งเป็น0นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ ที่ 1 ตั้งไว้ 3:35 นะครับ ปิด 3:36 นะครับ แบบนี้นะครับ เวลาออกนะครับ กดซ้ายนะครับ กดซ้ายอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาเมนูหลักนะครับ กดบนล่างเพื่อเลื่อนนะครับ หรือเพิ่มลดนะครับ กดขวาเพื่อเข้าไปถัดไปนะครับ กดซ้ายกลับนะครับ แบบนี้นะครับ มันต้องมีกระพริบก่อนนะครับถึงจะเซตค่าได้ อันนี้มันโชว์เวลาปัจจุบัน กดขวาอีกครั้งหนึ่งมันจะกระพริบนะครับ เราก็เลื่อนซ้ายขวาเพื่อ นะครับ เพื่อตั้งค่านะครับยกตัวอย่างเดี๋ยวเราจะตั้งเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ คือ 51 นะครับ วันที่ 17 นะครับ วันมกราคม 2019 นะครับยกตัวอย่างนะครับ เวลา save นะครับ กด select นะครับ มันจะขึ้นว่า save นะครับ เมนูที่ 3 เป็นตั้งเวลาดับหน้าจอนะครับ กดขวา1ครั้งเข้าไปในเมนู มันจะไม่กระพริบนะครับ กดขวาอีกครั้งหนึ่งจะกระพริบนะครับ จากนั้นตั้งเวลาได้นะครับ กด select เพื่อ save นะครับ ถ้าไม่ save กดซ้ายมันจะกลับนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้มันกระพริบอยู่ กดตั้งได้ พอกดซ้ายปุ๊บมันก็จะหยุดกระพริบ กดซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาเมนูหลักนะครับ ทีนี้เราจะ set timer เพื่อทดลองนะครับเดี๋ยวเราจะออกก่อนนะครับ เพื่อดูเวลาจริงนะครับ ออกก่อนนะครับ 3:51 นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้ง 3:53 แล้วกันนะครับ กด enter เข้าไปนะครับ select ครับ set timer นะครับ กดขวาเข้าไปนะครับ เป็น 3:53 นะครับ ก็คือวันหนึ่งจะตั้งได้แค่2ช่วงเท่านั้นนะครับอันนี้3 โมง และเวลาให้ตั้งหลังให้ตั้งเวลาที่ยังไม่ถึงนะครับ ห้ามตั้งสมมติมัน 3:53 แต่เราตั้งไว้3 โมงเวลามันเดินไป 3:53 แล้วแต่เราตั้ง 3:52 มันก็ไม่ได้นะครับต้องตั้งล่วงหน้านั่นเองนะครับ 3:53 ถึง 3:54 นะครับกด select เพื่อ save เวลาที่2ไม่ตั้งนะครับ เราจะ test นะครับเพราะคลิปจะมีจำกัดนะครับ แบบนี้นะครับ มี 3:52 แล้วนะครับเดี๋ยว53มันจะทำงานนะครับแล้วก็รีเลย์ก็จะตัดต่อ มีเสียงร้องขึ้นมานะครับ ดูนะครับใกล้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้มีเสียงขึ้นมาว่าทดสอบแล้วตอน 3:53 นะครับแล้วก็มีรีเลย์ก็จะทำงานนะครับ รีเลย์ทำงานก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับก็คืออาจจะต่อสมมุติเราต่อปั๊มไว้มันก็จะทำงานรดน้ำนะครับยกตัวอย่างนะครับ ทีนี้มันจะปิดตอน 3:54 นะครับ ตอนปิดจะไม่มีเสียงแล้วนะครับเพราะว่าตัวโมดูลนี้มันเล่นเสียงได้แค่เสียงเดียวนะครับ เป็นวิธีตั้งเวลาให้ตั้งก่อนเวลาจะถึงนะครับ ไม่ใช่ตั้งตอนหลังเวลาถึงไปแล้วนะครับในนี้เดี๋ยวรอดูมันปิดนะครับ เห็นไหมฮะรีเลย์ปิดแล้วนะครับ 3:54 ก็คืออันนี้คือช่วงแรกที่เราตั้งไว้ 3:53 ถึง 3:54 นะครับถ้ายกตัวอย่างเราตั้งช่วงที่2ไปที่เท่าไหร่มันก็จะทำอีกรอบหนึ่งยกตัวอย่างนะครับกรณีเราจะรดน้ำต้นไม้ตอนเช้ากับเย็นเราก็ตั้งทีหนึ่งนะครับทีหนึ่งไว้ตอน8 โมงถึง8 โมงครึ่งอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ลดครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับหรือแล้วที2ไว้ตอน5 โมงถึง5 โมงครึ่งอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างนะครับ โดยรวมโปรเจกต์ก็มีประมาณนี้นะครับก็คือตั้งเล่นเสียง ก็คือข้อจำกัดของตัวนี้คือมันบันทึกได้แค่เสียงเดียวนะครับบันทึกได้แค่เสียงเดียวนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ